ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนตัดปก Free Fire แบบเท่ๆเหมือนที่ผมเอ่อตัดปกคลิปลงเมื่อวานนะครับผมประมาณนั้นเนาะโอเคครับก็ขั้นแรกก็เปิดเข้าแอปมาแล้วก็เลื่อนลงสุดเลยนะครับจะเห็นเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับทุกคนอ่ะก็กดเข้ามาแล้วก็จากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าเพิ่มภาพนะครับผมนี่นะที่ผม mark ไว้ให้นี่นะครับเพิ่มภาพนะอ่ะแล้วก็กดคำว่าเพิ่มภาพเข้าไปแล้วก็เลือกภาพที่ทุกคนอยากจะเอามาเป็นพื้นหลังนะครับผมอ่ะประมาณนี้เนาะสำหรับคนอื่นก็สามารถเอ่อกด แบบไม่ต้องกดพื้นหลังตามผมก็ได้นะสามารถกดเอ่อรูปที่เราต้องการแล้วก็แต่งได้เลยแต่ผมจะปรับเอ่อโปรไฟล์ของผมให้มันเฉียงๆแบบนี้นิดนึงนะครับทุกคนก็สามารถเอ่อปรับให้มันเฉียงๆได้โดยการเอ่อขยับจุดสองจุดข้างบนนะครับผมจุดข้างบนกับข้างล่างนะว่าจะเอาเฉียงประมาณไหนอ๋อแต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมลืมบอกไปว่าแอปที่ผมใช้ก็คือแอปนี้เลยนะครับผมก็สามารถหาโหลดได้ใน Play Store แล้วก็ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับผมแค่เอามาทำให้ทุกคนดูว่าแอปนี้มันทำง่ายเนาะประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรับภาพตามที่ทุกคนต้องการนะส่วนผมจะเอาให้มันเฉียงลงนิดนึงนะครับผมจากนั้นก็กดตกลงนะครับแล้วก็กดคำว่าเอ่อตัดรูปนะครับทุกคนประมาณนี้เนาะแล้วก็ โอเคแป๊บนึงไม่ต้องตัดแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราเออกดเช็คถูกข้างบนไปก่อนแล้วก็ไป เอ่อคำที่ว่าเอ่อเครื่องมือนะครับเครื่องมือแล้วก็กดคำว่าตัดรูปเนาะ อ่าแล้วก็จากนั้นก็ไปเลื่อนหาที่ทุกคนต้องการว่าจะเอาเป็นปกอะไรนะครับอย่างเช่นเป็นปก YouTube ก็กดคำว่า YouTube นะครับปก Facebook ก็เอาเป็นคำว่า Facebook นะมันจะมีตัวอักษรเล็กๆขึ้นตรงกลางนะครับว่าอันนี้เป็นรูปปกของอะไรนะส่วนตัวนี้ผมทดลองให้ดูเป็นปกของเอ่อ Facebook เนาะสำหรับน้องๆที่อยากจะไปทำปก Facebook นะครับผมประมาณนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขออภัยด้วยที่ผมไม่ได้เตรียมรูปอะไรมามากมายนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนทำให้มันเท่กว่านี้นะอันนี้คือเอาไปเป็นแนวทางให้คนที่ไม่รู้ว่าเออเขาทำยังไงกันเนาะทุกคนอ่ะประมาณนี้แล้วก็อย่างต่อไปที่ผมจะทำสำหรับรูปที่ผมจะเอ่อทำให้ทุกคนดูในคลิปนี้นะผมจะ เอ่อกดตรงเอฟเฟกต์นะครับผมแล้วก็เลือกเอฟเฟกต์พื้นหลังว่าจะเอาเป็นอะไรดีนะครับผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอลองกดดูก่อนนะเฮ้ยแบบนี้มันก็ดู dark dark ดีนะครับดูแบบขรึมๆดีอ่ะเหมือนแบบ เออมันก็ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวแล้วก็ไอที่ขึ้นสีฟ้าๆตรงนี้มันเป็นแบบเสียเงินนะทุกคนก็ดูด้วยนะแบบเราต้องเติมนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูก่อนเฮ้ยแบบนี้เท่ดี ดำๆนะครับผมอ่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองปรับดูนิดนึง เออประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับทุกคนผมจะปรับภาพพื้นหลังผมประมาณนี้นะแล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับทุกคนอ่าแล้วก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนจะเป็นช่วงเวลาที่เนิ่นนานมากนะครับผมเพราะว่าเราจะกดเพิ่มภาพถ่ายแล้วก็จะเอารูปตัวละครของ Free Fire ที่เราจะเอามาตัดใส่ตรงกลางนะครับทุกคนอ่ะ ผมก็กดคำว่าเพิ่มภาพเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนได้ภาพมาแบบนี้แล้วแล้วก็เลื่อนหาไอตัวที่เป็นรูปกรรไกรนะครับผมแล้วก็มีคำว่าตัดออกนะอ่ะตรงนี้นะครับผมที่เป็นรูปกรรไกรนะทุกคนกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็เราสามารถ mark ได้นะครับว่าจะเอาเป็นเอ่อส่วนไหนบ้างนะครับ ส่วนผมจะเอาเป็นทั้งตัวนะครับผมทุกคนอ่ะนี่นะ ก็เดี๋ยวผมจะขอกอคลิปนะครับ เพราะว่ามันยาวนะทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะ ในส่วนของพู่กันกับยางลบนะครับทุกคนสามารถปรับขนาดให้มันเล็กหรือว่าปรับให้มันใหญ่ได้แล้วก็สามารถปรับให้มันจางๆหรือว่าให้มันเข้มๆได้นะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้เนาะก็คลิปนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้เตรียมรูปดีๆมาสักเท่าไหร่นะครับทุกคนก็มีรูปประมาณนี้นะก็เลยเอามาทำให้ทุกคนดูเป็นต้นแบบว่าทุกคนอ่ะสามารถเอาไปประยุกต์ทำเป็นรูปที่ดีกว่านี้ได้นะครับทุกคนอ่ะก็คลิปนี้ผมไม่ได้ทำรูปให้มันดูดีอะไรสักเท่าไหร่นะครับผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนคลิปตัดเสร็จนะครับทุกคน ก็ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนสามารถหารูปที่มันดีกว่านี้นะครับผมอย่างเช่นรูปท่าปักธงหรือว่าท่าอะไรแล้วก็สามารถหารูปที่มันคมชัดกว่านี้มาตัดใส่มันจะดูเท่ขึ้นมากเลยนะครับทุกคนอ่ะแต่ก็รูปประมาณนี้นะครับผมมันไม่ค่อยชัดแต่มันออกมาดูดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูกันอ่าตอนที่เราร่างอะไรเสร็จแล้วดีกว่านะครับทุกคนอ่ะไปกันเลย
Oh, all alive. The devil's in the detail and good inside. Oh, a holy crime. But how can I hide you without an alibi? It's a reckless fight without an alibi. You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing with the monsters. Everything that brought me alive. Going round like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a reckless fight without an alibi. You took my innocence without an alibi.
พอเราตัดเสร็จเรียบร้อยรูปก็จะออกมาแบบนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้มันอยู่ตรงกลางๆนิดนึงนะก็ถ้าใครมีรูปที่สวยกว่านี้แล้วก็พื้นหลังที่เท่กว่านี้นะครับทุกคนก็จะโอเคมากเลยนะสำหรับใครที่ต้องการเอาไปเป็นปก Facebook หรือว่าปกคลิปใน YouTube อะไรนะครับก็สามารถเอาไปทำได้เลยนะอ่ะ ก็ผมก็ใช้แอปนี้อยู่ในการตัดปกคลิปทุกๆคลิปเลยนะทุกคนอ่ะ ประมาณนี้เนาะ โอเค จากนั้นก็กดคำว่าขอบมันก็จะมีสีให้เราเลือกเลยนะครับผม ส่วนในคลิปนี้ผมจะใช้เป็นสีดำให้มันดูเนียนกับพื้นหลังแล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็นม่วงๆตรงขอบของตัวละครของเรานะครับ ผมก็จะดูเนียนขึ้นนะ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนอ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ ทุกคนก็ค้างใส่สติกเกอร์กับใส่เอฟเฟกต์นิดนึงนะครับผมทุกคนก็ไม่ต้องไปหาจากไหนเลยหาจากแอปนะครับ ตรงแดงๆที่ผมติ๊กไว้ให้คำว่าสติกเกอร์นะอ่ะกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดคำเอ่อคำว่าค้นหานะทุกคนแล้วก็ เขียนไปว่าไฟหรือว่าไฟเพลิงก็ได้นะ แต่อันนี้ผม search ไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ทุกคนอ่านี่เราก็สามารถเลือกแบบที่เราต้องการได้เลยนะครับผม มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลยนะครับ ทุกคนก็ลองหาดูไอ้ที่ถูกใจกันนะ ส่วนตัวผมผมชอบแบบเป็นไฟสวยๆเลยเดี๋ยวผมหาก่อนนะทุกคนว่าเอาแบบไหนเอาแบบนี้ดีกว่านะครับ ทุกคนอ่ะนี่นะทุกคนก็ใส่ไปแบบนี้เลยนะ ผมจะปรับให้มันใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน มันจะได้ดูแบบ เข้ากับรูปนะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับ ถือว่าจัดว่าเด็ดเลยแล้วก็กดตกลงนะครับผมแล้วก็สิ่งต่อไปที่เราจะทำก็เข้าไปหาสติกเกอร์กันอีกนะครับผม ซึ่งรอบนี้ผมจะเอาเป็นสายฟ้านะครับทุกคน อ่ะ อันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ได้ทำแบบพิถีพิถันหรือว่าสวยอะไรมากมาย ผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เอ้ยสายฟ้านี้ ไม่ถูกใจเลยว่ะทุกคน มันไม่ค่อยเข้ากับไฟข้างล่างนะ เดี๋ยวผมขอกดเอ่อกากบาทออกก่อนนะ แล้วก็กดเข้าไปคำว่าสติกเกอร์ใหม่นะครับ ผมก็จะขึ้นมาหน้านี้ให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาที่เป็นสีฟ้าก่อน เอ้ย อันนี้ อันนี้โอเคนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับให้มัน ดูจับๆนิดนึง โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนก็ทำประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆ อันนี้คือผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผมในคลิปหน้าผมจะมาทำให้มันดีกว่านี้นะครับผมซึ่งคลิปนี้ผมรีบทำมากนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยเนาะช่วงนี้อ่ะก็เสร็จไปที่เรียบร้อยครับสำหรับรูปของเรานะครับผมก็ประมาณนี้ใครจะตกแต่งหรือว่าใส่อะไรเพิ่มก็ได้นะครับผมสำหรับตัวผมก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ทุกคน อ่ะมันก็ดูดีแล้วเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะปรับ เป็นเอ่อสมมติว่าเราแต่งเสร็จแล้วอยากจะเอาปรับเป็นแบบรูปอะไรก็สามารถเอ่อมากดตรงคำว่าตัดได้เลยนะครับผมตรงนี้มันจะมีให้เราเลือกหลายอย่างเลยนะ ว่าจะเป็น เอ่อให้เข้ากับปก YouTube ให้เป๊ะกับปก YouTube หรือว่าให้พอดีกับปกเฟซอะไรประมาณนี้นะครับทุกคนอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทุกคนก็ปิดเทอมเอ้ยไม่ปิดเทอมดิช่วงโควิดนี้นะครับผมคนที่ไม่ได้ไปโรงเรียนก็ขอให้ตั้งใจเรียนออนไลน์กันด้วยนะครับ เพราะว่าขนาดไปโรงเรียนผมยังไม่ค่อยตั้งใจเรียนเลยนะ แล้วก็ถ้าเรียนออนไลน์ผมจะตั้งใจเรียนไหมอันนี้ก็ไม่รู้แต่ผมอยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
You took my innocence. I can't wait no longer. I'm playing With the monsters, everything that brought me alive. Going round like nonsense, playing with the monsters. They brought me alive, but got no alibi. It's a rebel's fight without an alibi. They took my innocence without an alibi. Smoking gun.